โหโง่ตั้งนาน โอ้ยอม
I'm not ready.
โหมันมันโหดร้ายแบบนี้อะ ปัญหาคือเราจะผ่านนะจุดๆนี้ยังไงยิงแม่งก่อนเลยตัวปัญหา อุ้ยเกาะหมด อุ้ย หืม
Booker, catch!
Perfect timing.
ไม่ออกไหมกูยิงวะฮะไม่ออกไหมกูยิงวะ รู้จักไหมเนี่ยรู้จักไหมอุ้ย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 โหโดนสอยจากข้างบน โหมันมันลงมาอย่างง่ายดายกันจังวะฮะช่วง อุ้ยตายอ่ะโอ้โห เป็นอย่างนี้ตลอดนะฮะ เฮ้ย ตายบ่อยแบบนี้มันก็ไม่ดีนะฮะ ก็มันโหดเกินนะให้ทำยังไงอ่ะ โอ้โห นะมันก็ไม่มีทางเลือกนะครับว่า จะต้องต่อสู้กับไอ้พวกนี้ยังไง
Booker up there. Maybe we should take a look.
เหนื่อยใจเหลือเกิน เนี่ยมันชอบมาไม่รู้ตัวเหรอ ต้องใช้สมาธิขั้นเทพ
Catch!
ยังไม่ต้องการตอนนี้ แอมโมแอมโมอะไร โหเปลี่ยนกระสุนเรารู้รู้ดิโห มี faster reload ไหมเนี่ยอะ faster reload เฮ้ยเสร็จไปแล้วตัวหนึ่งเว้ย อุ้ย โหยังมีอีก
Here you go!
Nice.
อุ้ยเต็มเต็ม เฮ้ยจบไปแล้วตัวหนึ่งเว้ย โอ้ยนึกว่าคน
There's a patriot!
There.
There!
อุ้ยมีพวกยิงมีพวกยิง อุ้ยอุ้ยตัวอะไรอะ มาอีกแล้วเหรอวะตัวนี้
Sorry, that's all I've got.
มาบ่อย อู้อู้อู้ โอ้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 อู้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  เฮ้ยตายไปแล้วเว้ย เออ อู้โห วิ่งมาไงวิ่งมาไงฮะตกใจเนี่ยกลัว เออ มันจะเห็นกูแล้วมันจะยิงกูไหมเนี่ยฮะ ไม่ต้องยิงหรอก เฮ้ยพลิกล็อกพลิกล็อก โอเค ได้เวลาขับ โหเก็บกระสุนได้เลยเนี่ยจริง
Need money?
ๆเราต้องขับเรือใช่ไหมเนี่ยนิดมันนี่ โอเคเราก็ได้เงินมา
Much obliged.
ตรงนี้โอเค
Want to take a look at this?
Come on.
ให้เธอพลิกล็อก
Something challenging.
ขึ้นมาดีเร็วจะไปแล้วเนี่ย
There.
เราจะไปกันแล้วนะครับ สงสัยจะไม่มาจริง อุ๊ยเราขึ้นไปตรงนี้แล้ว
When you were unconscious on the beach,
ไม่รู้เราต้อง เจอกับอะไร
you kept repeating a woman's name.
หนักหนากว่านี้ไหม
Anna.
I don't want to talk about that.
I, I, I'm sorry, I, I shouldn't have pryed. Where are you from, Mister
ต้องไปสู่แสง
New York.
What did you do there?
สว่าง หนทาง สู่แสงสว่าง
Business much like this. Something that really caters riding on a president.
เฮ้ย โอ้โห
It was a fine thing you came along when you did.
มีของ เก็บด้วย
How do you think I ended up here?
โอเค
I gambled, and now I owe money to men you don't want to be in debt to.
มันก็น่า กลัวอยู่เหมือนกันนะมันก็ไม่ใช่ว่าไม่น่า กลัว
I come here to pay it back. Me busting you out. What do you think that was? Charity?
Who sent you?
Somebody who was willing to take my marker
นี่เรามาอยู่ตรงไหนเนี่ย
in exchange for you.
The First Lady ผู้หญิงคนแรก อะไรวะ ไม่รู้เว้ย โอเค เฮ้ย เสียงใคร เสียงใคร เจอ sniper ยิง นะฮะ เฮ้ย อะไรอะ ปืนอะไร โอเค เราก็มาถึง Gondola to the Airship นะฮะ Enter here อ่า มาตรงนี้ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ต้องขอจบ part นี้ก่อนนะครับ ผมก่อนเราจะเข้าไปใน Gondola to the Airship นะ ผมว่ามันต้องมีเรื่องสนุกสนุกให้เราทำกันอยู่อย่างแน่นอนนะฮะ ขอขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ ขอบคุณมากครับ